สวัสดีค่ะพี่น้อง แล้วก็มาพ้อกันอีกแล้วเด้อจ้า ความเชื่อไผว่าบ่สำคัญ บ่สำคัญจั่งใด ไปเชื่อไปศรัทธาเขาตั้งเป็น 10 ปีพี่น้องเอ้ย ไปเชื่อไปศรัทธาในสำนักปฏิบัติธรรมหรือว่าจั่งใดนี่ล่ะ แต่ออกมาเว้าในทำนองว่าเป็นแค่บ้านพัก บ่แม่นสำนักปฏิบัติธรรมแต่อย่างใด ญาติข้องใจว่าเป็นหยังสำนักปฏิบัติธรรมตัวเนี้ยถึงมีความสามารถที่ไปเอาศพมาจากโรงพยาบาลได้ ซึ่งเหตุก่อนหน้านั้นคือญาติของเขาเสียชีวิต เขามีกันอยู่สองพี่น้อง และกะเหมือนกับญาติที่เป็นผู้หญิงเนี่ย โสด บ่มีครอบครัว เป็นแม่ญิงโตคนเดียว หลังจากนั้นประมาณ 10 ปีก่อนได้มีการไปเลื่อมใสศรัทธาที่สำนักปฏิบัติธรรมอยู่จังหวัดบุรีรัมย์เนาะ กะเลยเฮ็ดให้ไปอาศัยอยู่นั่น ซึ่งน้องชายที่เป็นทหารเนี่ยก็ได้มาเยี่ยมเอื้อยอยู่เป็นบางครั้งบางคราวเนาะ บัดทีนี้เรื่องมันอลหม่านหว่างใด อลหม่านหว่างยายคนเนี้ย ลาวเสียชีวิต หลังจากเสียชีวิต อ้าว สำนักปฏิบัติธรรมไปเอาร่างของยายเจ้เนี่ยมาประกอบ เว้าง่ายๆ มาจัดงานศพ แล้วผู้เป็นน้องชายที่เป็นทหารเนี่ย เดินทางมาต้องการมารับศพเอื้อย กลับได้ฮู้ข้อมูลว่าสำนักปฏิบัติธรรมเนี่ยเอาร่างของเอื้อยเนี่ยมาไปก่อนแล้ว เอาไปจัดงานแล้ว ก็เลยได้มีการแจ้งตำรวจเข้าไปเอาร่างของพี่สาวคืนมา และก็ตั้งข้อสงสัยไปที่ทางโรงพยาบาล ทางโรงพยาบาลเขาก็เลยออกมาชี้แจงในทำนองว่า ก็เป็นเพราะว่าสำนักปฏิบัติธรรมเนี่ยเฮ็ดตามขั้นตอนนะ ก็คือว่าเขาบอกว่าเขาเหมือนกับว่าติดต่อญาติพี่น้องบ่ได้ ทางสำนักปฏิบัติธรรมเนี่ยก็เลยสิเอาร่างมาประกอบอิหยังสักอย่างหนึ่ง ก็เว้าง่ายๆ ข้อยก็เอิ้นคำศัพท์นั้นบ่ถูก เอามาจัดงานศพนั่นแหละ เอาเว้าง่ายๆ ซะ เอามาจัดงานศพ บาดนี้ แต่ว่าจุดพีคอีกจุดหนึ่งก็คือว่า ที่ดิน 20 กว่าไร่ของยายเจ้เนี่ย โฉนดหายไปอยู่ไส และก็ได้ทราบแล้วว่าน่าสิอยู่นำเจ้าของสำนักปฏิบัติธรรม ซึ่งที่น่าตกใจคือว่ายายเจ้นั่นได้เฮ็ดพินัยกรรม ยกที่ดินยกมรดกให้กับเจ้าของสำนัก แล้วเจ้าของสำนักเนี่ยเกี่ยวกับความเชื่อยังไง คือเป็นร่างทรงพี่น้อง เป็นร่างทรงรักษาคนป่วย เป็นร่างทรงเสริมดวง เป็นร่างทรงแบบว่าเนาะ ธรรมดาร่างทรงทั่วไป ร่างทรงก็คือธุรกิจแบบหนึ่ง อันนี้ในมุมมองของข่อยเลยเป็นธุรกิจแบบหนึ่ง เป็นการหากินด้วยความเชื่อ แก้ชง แก้นั่น แก้นี่ เสริมนั่น เสริมนี่ ล้วนแต่ใช้เงิน เงินผู้ใดก็เงินในกระเป๋าเฮานี่แหละ และแต่ว่ายายเจ้เนี่ยบ่ได้โดนหลอกแค่เงินในกระเป๋า แต่โดนหลอกเกี่ยวกับที่ดิน มีคนหนึ่งให้การว่าเป็นเพราะว่าร่างทรงเนี่ยทำท่าทำทรงเข้าทรง แล้วก็บอกว่าที่ดินของยายเจ้เนี่ยเป็นที่ดินของพระพุทธเจ้าสมัยแต่ก่อน เป็นทานอันใหญ่หลวง ให้ยายเจ้เนี่ยยกให้กับทางสำนักสงฆ์ ในชื่อในนามของเจ้าของสำนัก แล้วสำนักเนี่ยมีอยู่สองคน มีผัวกับเมีย ตั๋วต้มชาวบ้าน เอา ข่อยเว้าจั่งซี้เลย มันเป็นการตั๋วต้มชาวบ้าน ชาวบ้านมาบอกว่าให้ มาบอกประมาณว่าโดนตั๋ว โดนต้ม สร้อยทอง เงินทอง บางคนไปเฮ็ดกระท่อมน้อยอยู่ในที่ดินนั่น ก็ต้องออกเงินเฮ็ดกระท่อมเอง การที่จะไปฝากโตเป็นศิษย์ ต้องมาปฏิบัติธรรมอยู่ที่สถานที่ปฏิบัติธรรมตัวนี้ และก็สร้างกระท่อมด้วยเงินของเจ้าของ ซึ่งมีคนหนึ่งที่หลงกลเข้าไปเสียทองไป 2 บาท พร้อมกับเงิน 70,000 เฮ็ดกระท่อม แล้วยังบ่พอสิโดนหลอกไปเนืองๆ ร่างทรงเขาหากินกับสิ่งนี้ เขาก็ต้องอาศัยความเชื่อ อาศัยความวิตกกังวลของเฮาในการเรียกทรัพย์จากเฮา แต่ตัวของเฮาเนี่ยต้องมีสติ เชื่อได้ ศรัทธาได้ แต่ว่าอันใดที่มันดูมากไป มันดูเวอร์วังอลังการ มันดูแบบ เอ๊ะ สมควรที่จะถอยห่าง บ่แม่นว่ายิ่งถลำลึก บางคนรู้สึกว่าเขาซ่อยเหลือเจ้าของได้ นู่นนี่นั่น ถ้าเขาซ่อยเหลือเจ้าของได้ ป่านนี้เขารวยแล้ว และก็จริง สำนักสงฆ์บางสำนัก สำนักร่างทรงรวยจริงๆ รวยเป็นร้อยล้านพันล้านก็เคยมีออกข่าวให้สู่เฮาได้เบิ่งแล้วเนาะพี่น้อง อย่างว่านั่นแหละ ความเชื่อความศรัทธา 5 บาท 10 บาทรวมกันหลายๆ ยอด มันก็เป็นเงินที่จำนวนหลาย แล้วข่อยมีความรู้สึกว่าแบบเนี้ยทางตำรวจซ่อยเหลือผู้เสียหายที่ถูกต้ม ถูกตั๋ว ถูกหลอกในรูปแบบเนี้ยยังไง แล้ว ขั้นตอนต่อไปในการปฏิบัติการเนี่ย สามารถเฮ็ดได้ในรูปแบบไหนบ้าง เพราะว่าเมื่อผู้เสียชีวิตเนี่ย ตกหลุม โดนหลอก โดนต้มให้ไปเฮ็ดพินัยกรรมในลักษณะแบบนี้ แล้วก็เสียชีวิตไปแล้ว แล้วญาติเขาเนี่ยสามารถไปร้องเรียนอิหยังได้บ้าง แต่ปัญหามันก็ขึ้นอยู่กับว่ายายเจ้เนี่ยมีสติสัมปชัญญะทุกอย่างในการไปเฮ็ดพินัยกรรม และพินัยกรรมก็ได้ไปเฮ็ดอยู่อำเภอ โอ้ย ปวดประสาทใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย เว้าอีหลี ผู้เฒ่าผู้แก่อย่าปล่อยให้อยู่ผู้เดียวเด้ ลางเทื่อผู้หนุ่มก็ยังถืกต้มถืกตั๋วอยู่เนาะพี่น้องเอ้ย ว่าไปแล้วก็ได้ ถ้าร่างทรงเขาต้องการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์อีหลี เขาก็คงบ่เรียกทรัพย์ตบทรัพย์อิหยังขนาดนั้นหรอก โอ้โห ทองบาทละเท่าใดแล้วพี่น้องเอ้ย ซุมื้อนี้ก็บาทละ 51,000 พู้นแล้ว โอ้ย แค่คิดก็ขนหน้าแข้งร่วงแล้ว ไปฝากโตเป็นศิษย์เสีย 20,000 ข้อยว่าข้อยเปิดดากตั้งแต่ตอนนั้นล่ะค่ะ จะบอกให้ โอ้โห เอาเงิน 20,000 ไปให้คนอื่น เอาเงิน 20,000 มาซื้ออยากซื้อกินดูแลกิจการครอบครัว ยังสิรุ่งเรืองมากกว่าเอาไปถวายให้เขาเลย เอาเงินแสนเงินล้านที่เจ้าของไปกู้หนี้ยืมสิน แล้วคิดว่ามันสิมาต่อยอดรวย ถ้าเอาประกอบธุรกิจอาจจะมีสิทธิ์ที่จะรวย แต่เอามาให้คนอื่นเนี่ย มันจะรวยจริงเหรอ มันบ่แตกต่างจากเอาเงินก้อนนั้นน่ะไปซื้อลอตเตอรี่ แต่ซื้อลอตเตอรี่เฮาก็ยังได้ลุ้นว่าเฮาสิถืกรางวัลไหนบ้าง อย่างน้อยมันก็ถูกสองตัวท้ายแหละ เอาซื้อตั้งแต่ 00 ยาวไปฮอด 100 นั่นน่ะ มันก็ต้องได้ถูกแหละสองตัวท้ายน่ะ แต่อันนี้เอาไปให้เขาซื่อๆ แล้วเขาก็บ่ได้มาช่วยอิหยังนอกจากประกอบพิธีการ ทำท่าทำทรงเหมือนสามารถช่วยเหลือได้ แต่หลังจากนั้นที่ตัวเองไปประกอบธุรกิจก็เป็นสองมือสองตีนของเจ้าของที่ช่วยเหลือเจ้าของแม่นบ่ อันนี้คือคำถามไง คำถามย้อนแย้งกัน ก็ถามเพื่อให้เป็นวิทยาทานเนาะพี่น้อง เพราะว่าลางเทื่อเนี่ย ความเชื่อมันก็บ่แม่นว่าบ่มีผลเด้ บางคนเขาก็บอกว่าเขาไปเฮ็ดมาแล้วชีวิตดีขึ้น แต่สำนักปฏิบัติธรรมตัวนี้มีแต่คนถอยห่าง เป็นเพราะว่าถูกเรียกทรัพย์ ถูกตกทรัพย์เยอะ แล้วก็มีข้อปฏิบัติการที่ค่อนข้างแปลก ผู้ใดสิเข้าไปอยู่อาศัยห้ามติดต่อญาติ ห้ามติดต่อผู้นั้นผู้นี้ ไปล้างสมองอย่างเต็มร้อย เต็มเม็ดเต็มหน่วย แต่ข้อยก็สงสัยเหมือนกันว่าเป็นหยังน้องชายผู้เป็นทหารเนี่ย ถึงบ่ เอายายเจ้เนี่ยไปอยู่นำ มาปล่อยให้ลาวมาอยู่นำพวกกล่อมประสาทได้ยังไง แล้วในวันที่ลาวเสียชีวิตจะมาเรียกร้องเป็นทรัพย์สินมันก็เป็นไปได้ยาก เพราะว่าเพิ่นไปเฮ็ดพินัยกอกพินัยกรรมให้กับผู้อื่นไปแล้ว ข้อยก็บ่ฮู้ดอกนะว่าในกระบวนการมันสามารถเอามาคืนได้บ่ กะหวังว่ามันสิเอามาคืนให้มันได้อยู่ในมือพี่มือน้องได้ หวังว่าเด้พี่น้อง เพราะว่าพินัยกรรมมันเฮ็ดขึ้นมาถูกต้อง 100% มันก็เป็นเรื่องที่เว้าได้ยาก และก็ตอนนี้โฉนดโฉนดก็ได้ถูกเอาไปจำนำแล้วเรียบร้อย จำนำในชื่อผู้ใดก็ต้องไปนำบี้นำเบิ่ง แต่ว่ามีโฉนดอีกใบหนึ่งจำนำบ่สำเร็จประมาณ 3 ไร่ เพราะว่าชาวบ้านเนี่ย เขาฮู้เรื่องฮู้ราวซะก่อน มันเป็นข่าว ก็เลยบ่สามารถที่จะไปจำนำจำนองเอาเงินได้ ก็เบิ่งติล่ะ เอาทุกเม็ด เอาทุกหน่วย เอาขนาดนี้ก็คงจะบ่มีแล้วนะ คำว่าร่างสอกร่างทรง ผู้มาให้ผู้ทรงศีล ผู้มารักษา มันบ่แม่นแล้ว มันเป็นการแค่ว่ากล่อมประสาทแล้วก็เอาผลประโยชน์ มันเข้าข่ายในนักต้มตุ๋นมิจฉาชีพ อันนี้คือในมุมมองของข้อย แต่คนศรัทธาข้อยก็เว้าบ่ได้ว่ามุมมองของเขา เขาคิดเห็นยังไงเนาะ